หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน โยคาวจรบุคคล เจริญมัคคปฏิปทาเพื่อเข้าถึงรูปภพ บรรลุตติยฌาน ที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ ภายในผ่องใส เพราะวิตกวิจารสงบ ละถึงอยู่ในสมัยใด ผัสสะ เวทนา สัญญา เจตนา จิต ปีติ สุข เอกัคคตาแห่งจิต สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ มนินทรีย์ โสมนัสสินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ สัมมาทิฏฐิ สัมมาวายามะ ละถึง ปคาหะ อวิเขปะ มีในสมัยนั้น ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น มีอยู่ในสมัยนั้น สภาวะธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล ละถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ก็ขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุสอง อาหารสาม อินทรีย์แปด ฌานมีองค์สาม มรรคมีองค์สี่ พละเจ็ด เหตุสาม ผัสสะหนึ่ง ละถึง ธรรมายตนะหนึ่ง ธรรมธาตุหนึ่ง มีในสมัยนั้น ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น มีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล ละถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ผัสสะ เจตนา ปีติ เอกัคคตาแห่งจิต สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ สัมมาทิฏฐิ สัมมาวายามะ ละถึง ปคาหะ อวิเขปะ ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น เว้นเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ วิญญาณขันธ์ มีอยู่ในสมัยนั้น นี้ชื่อว่า สังขารขันธ์มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล